สกล.ระดับตำบลก่อเอ้ มีนางรุ่งทิวาเสนาดี ตำแหน่งครูกศน.ตำบล เป็นผู้รับผิดชอบ สกล.ระดับตำบลก่อเอ้ ตั้งอยู่ที่บ้านดงยางหมู่ที่ 8 ตำบลก่อเอ้ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ขอนำเสนอผลการดำเนินงานในการประเมินพนักงานราชการประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 ตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS 68 สกล.ระดับตำบลก่อเอ้ มีการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลที่ครบถ้วนทั้ง 12 รายการและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกล.ระดับตำบล สกล.ระดับตำบลก่อเอ้ มีการดำเนินงานในการจัดทำแผนปฏิบัติการสกล.ระดับตำบล ที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงานต้นสังกัดมีความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูลที่บรรลุผลตามค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ และจัดทำแผนในระบบ DMIS ที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกล.ระดับตำบลก่อเอ้ มีการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานในการจัดกิจกรรมและโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงานต้นสังกัด มีการบันทึกข้อมูล ผลการดำเนินงาน และงบประมาณในการดำเนินงาน โครงการและกิจกรรมตามคำรับรองการปฏิบัติราชการผ่านระบบฐานข้อมูล DMIS ด้านการศึกษาพื้นฐาน ซึ่งในภาคเรียนที่ 2/2567 มีนักศึกษาจำนวน 62 คน ม.ต้น 31 คน ม.ปลาย 31 คน เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด และมีนักศึกษาเข้าสอบ NNET ร้อยละ 100 เข้าสอบปลายภาคร้อยละ 87.10 ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกล.ระดับตำบลก่อเอ้ มีจำนวนผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน เทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนในภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป 4 ภาคเรียน มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น 12 คน สามารถจบหลักสูตรตามเกณฑ์จำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 75 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค สกล.ระดับตำบลก่อเอ้ มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 2/2567 เฉพาะรายวิชาบังคับ เทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนแยกตามรายวิชา มีจำนวนทั้งสิ้น 232 คน เข้าสอบ 182 คน คิดเป็นร้อยละ 0.05 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ สกล.ระดับตำบลก่อเอ้ มีจำนวนนักศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาบังคับทุกระดับในภาคเรียนที่ 2/2567 ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป ซึ่งมีจำนวนผู้ลงทะเบียนเรียนจำนวน 232 คน จำนวนนักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2.00 ขึ้นไป จำนวน 182 คน คิดเป็นร้อยละ 78.78 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกล.ระดับตำบลก่อเอ้ มีการจัดกิจกรรม การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีผู้เข้าร่วมเกินกว่าค่าเป้าหมาย ทั้ง 4 กิจกรรม ดังนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะชีวิต ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจร โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกล.ระดับตำบลก่อเอ้ มีจำนวนผู้จบหลักสูตร กิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถนำความรู้ไปใช้เกินกว่าเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงานต้นสังกัด คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย สกล.ระดับตำบลก่อเอ้ มีผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การดำเนินงานโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงานต้นสังกัด มีผลการดำเนินงานจำนวน 4 กิจกรรม ซึ่งมีผู้เข้าร่วมเกินกว่าค่าเป้าหมายที่หน่วยงานต้นสังกัดกำหนดไว้ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมอื่นๆ การส่งเสริมการอ่าน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกล.ระดับตำบลก่อเอ้ มีจำนวนผลการดำเนินงาน กิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน จำนวน 5 กิจกรรม เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชน และผู้รับบริการตามวัตถุประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน สกลระดับตำบลก่อเอ้ มีการร่วมประชุม การร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามผลส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย และสนับสนุนทรัพยากรให้กับภาคีเครือข่าย ในการจัดการศึกษาให้กับประชาชนในตำบลก่อเอ้ ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน สกลระดับตำบลก่อเอ้ ได้มีการดำเนินงานตามกรอบแนวทางการขับเคลื่อน ยกระดับคุณภาพการศึกษา เรียนดีมีความสุข ปีงบประมาณ 2568 ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ผ่านโครงการต่างๆ ครบ 12 โครงการ ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาดังนี้ โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทยของนักศึกษาสกลระดับอำเภอเขื่องใน โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำสื่อและนวัตกรรม ส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต1ครู1นวัตกรรม โครงการสุขาดีมีสุข โครงการพัฒนาสกลระดับตำบลและศูนย์การเรียนรู้ หน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่ดี Best Practice สกลระดับตำบลก่อเอ้ มีผลการปฏิบัติงานที่ดีเรื่อง การศึกษาพัฒนาอาชีพ ส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ลดรายจ่ายหลากหลายทั่วถึง ที่สูงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน สามารถเป็นแบบอย่างให้กับหน่วยงานอื่นๆได้ ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย จำนวน 5 งาน ซึ่งมีผลการดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ดังนี้ งานธุรการและงานสารบรรณ งานพัสดุจัดจ้าง จัดซื้อ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานอาคารสถานที่ งานขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ สลล. ภายใต้การบริหารงานโดยนางอมรรัตน์ ภัควรรณ เพราะเราคือสกลระดับตำบลก่อเอ้ เต็มใจให้บริการทำงานเป็นทีม เขื่องในเมืองแห่งความสุข